สตรีจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เมื่อนางดำรงไว้ซึ่ง4 ประการ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อสตรีละหมาด5 เวลา และถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และรักษาอวัยวะเพศของนาง และเชื่อฟังสามีของนาง จะถูกกล่าวแก่นางว่า เธอจงเข้าสวรรค์ไปจากประตูบานใดก็ได้ที่เธอต้องการ บันทึกโดย อิบนุฮิบบาน หมายเลข 4163 เชคอันบานี ให้สถานะซอเฮีย ในซอเฮียอันยาเมีย หมายเลข 661 สรุปจากหะดีษข้างต้นได้ว่า สตรีจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เมื่อนางดำรงไว้ซึ่งสิ่งต่อไปนี้ 1. ละหมาดฟัดดู5 เวลาอย่างที่ควรจะเป็น พร้อมทั้งรักษาเวลาของมัน 2. ถือศีลอด วาญิบในเดือนรอมฎอน พร้อมทั้งชดใช้การถือศีลอดที่นางพลาดไป เนื่องจากมีอุปสรรคจำเป็น 3. รักษาอวัยวะเพศให้ห่างไกลจากสิ่งฮารอม และสิ่งลามก เช่น การทำซินา มีเพศสัมพันธ์ต้องห้าม การมีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงด้วยกัน เป็นต้น ซึ่งอวัยวะเพศในที่นี้ความหมายรวมทั้งอวัยวะเพศและทวารหนัก ให้ห่างไกลจากสิ่งลามกทั้งหลาย 4. เชื่อฟังสามีของนาง ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ของเขาตามหลักการศาสนา แต่จะต้องไม่เชื่อฟังในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ เนื้อหาบทความอิสลามตามแบบฉบับ